สวัสดีน้องรักคนใหม่และก็คนเก่ากันด้วยนะ ผมอยากจะฝากกดไลค์ด้วยนะ เพราะว่าการกดไลค์เนี่ยมันง่ายกว่าการชักอีกนะครับ โอเค เราไปดูคลิปกัน โอ้ เริ่มแล้วเหรอ <coughs> โอเค มา ผมลองชวนเพื่อนที่เรียนช่างด้วยกันเนี่ยมาเล่นเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเอง เท่เวลาเด็กช่างเล่นเกมเลโก้ อยากให้เพื่อนลองเล่นเกมนี้ดูนะครับว่ามันจะติดใจหรือเปล่า คลิปนี้ผมอัดไว้ประมาณตอนตีหนึ่งนี่แหละ เสียงกูอาจจะไม่ได้พูดมากนะครับ เพราะว่ามันตีหนึ่งแล้วมันดึกแล้วแล้วแม่กูนอนข้างๆ ผมก็เลยไม่อยากจะพูดมาก เดี๋ยวได้แดกส้นตีนกันก่อนพอดี ถ้าแม่กูตื่นนะ
อุ้ย แล้วกู combo โคตรโหด skill เนี่ยจำไว้เดี๋ยวเตะหน้ามึงไงดิไอ้แจ็คพวกมึงสองตัวรวมกันรวมกันสามสิบล้านมึงเอาแสนแปดลงมา
ไม่ลง
อืมธรรมดาเนาะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องว่าอะไรหรอก
กูขอแค่ skill เดียว
มึงพูดว่าไงนะ
กูขอแค่ skill เดียว
แค่กูวางนี่กูยิงไม่โดนแล้วแจ็ค
<laughs>
กูซื้อว้ามาแล้วด้วยแล้วกูโคตรรวยเดี๋ยวกูมาพาเพื่อนกูไปเข้าน้ำก่อน
เอ๊ะ เพื่อนมึงเข้าห้องน้ำไม่เป็นเหรอ
มึงไปไม่เป็นอ่ะ
พามันไปเข้าน้ำ
หรือมึงต้องไปจับไอ้เจียวเพื่อน ไม่ได้ใช้นะผมใช้ผลพระไปไล่ตีมัน เตอร์จะเลือกตัน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีโปรมาให้มาร์คมันเคยมาร์คมันเคยมา
เดี๋ยวมึงโดนกูตบหมดแค่นั้นแหละพวกใช้สคริปต์อะรอเราก็ไอ้ปีนไอ้พวกใช้โปรพวกกากกากเดน
มาร์ค
แต่งตัวเป็นเหี้ยอะไรกันไอ้สัส
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
มันถึงต้อง ตายอย่างนี้ <laughs> ฉลามจะแดกหัว
มึงลงมาไอ้มังกรตัวใหญ่ ลงมา มึงมามาห้ากูดิมึงอยู่ไหนมึงเดินมา มึงเดินมา มึงดูนี่นะตีมึงเตะเขาที่หัวมึงอะมึงอยู่ไหนวะ อุ้ย อุ้ยจะตกก็ นี่นี่มึงยืนยืนคำลบนี่โดนกูเตะไปดิ
กูล้มใส่หมดเลย
เตะไม่โดน
นี่ นี่ดู skill ดูดิโอ้ย
โอ้ยเร็วหน่อยดิวะ โอ้ยทำไมมันหนักจังวะ กูแบกควายมาหรือไงวะในกระเป๋าเนี่ยฮึบอืมไป เอ้ย อ่าถึงสักที ไงน้องรัก ช่องผมนี้ก็ไม่ได้รับงานมาเป็นปีกว่าละมั้ง ผมถือคติครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจน สิ่งที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้ช่วยฟังให้ดีๆนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า เฮ้ยแล้วเปียกมึงไปเอาโยรุมาได้ไงเนี่ยฮะ
อ๋อเนี่ยเหรอ กูซื้อมาเอง
ฮะ กี่บาทมึงบอกมา
แค่ร้อยห้าสิบเอง
ร้านอะไรวะ
กูซื้อมาจากร้าน FIZzy Shop กูบอกเลย ร้านเนี้ยแม่งดี แม่งมีรับกด game pass รับกดผลก็มีนะเว้ย แบบอื่นยังมีอีก ไอ้สัส
เออเออแม่งดีจริง
อ่ะ สมมติว่ามึงอยากได้ผลไม้ปีศาจใน Blox Fruits มึงก็ไปซื้อกับร้านนี้ได้เลย
มึงอย่าบอกนะว่าในเพจมีกิจกรรมฉลอง สามพัน ไลค์แจกของใน Blox Fruits มูลค่ามากกว่า เจ็ดพัน Robux หมดเขตวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ
เดี๋ยว อันนั้นกูไม่ได้บอกมึง
โอ้โห เปียกเอ้ย แบบนี้มันต้องซื้อ ถ้าไปซื้ออย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jackey Ch ด้วย
น้องเริ่มเปิด
เฮ้ยมึงโปรย
น้องเริ่มเปิด พี วี พี อ่ะ
อ้าวเปิดไงวะเฮ้ยมาดิดิเมื่อกี้กูลอกเนี่ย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 เฮ้ยเฮ้ยมึงดูมึงดูมึงดู มึงเห็นปะ ไอ้ลิ้นนี่มึงเปิดเขา
มา อ่ะอ่ะมึงเตะมึงเตะ
มึงดูมึงดูเนี่ย
มึงเตะกูดิ
ไอ้เหี้ยมึงดูเต้มันอยู่อย่างเงี้ยมึงเห็นปะมึงดูมึงดู เหี้ย มันไม่มี skill นี้ไม่มีกูไม่เคยเห็นอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะเตะเตะ
เตะคู่เลย เฮ้ยเหมือนเหมือนต้นพีเลยก็อยู่ ไอ้ที่เรามึงเต้นคู่เลย
กูได้คลิป TikTok แล้ว
เฮ้ย มาดิ อะไรนะ
เขาเขาเอาคลิปมึงไปลงคลิป TikTok อะ
มึงไม่อนุญาตมึงโปรไอ้ที่ลูกกูดื้อกูคอมเมนต์ด่าด้วยมึงมายืนไหมมึงมายืนไหมมึงดู อันนี้คือ อ่าไอ้ที่โดนเป็นไงโปรโมทปิดโปรเหรอจะโดนเอ้ย เฮ้ย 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 ที่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ที่อะไรคือการที่มึงแดบซ้ายขวาซ้ายขวามึงเต้นเพลงเหรอ เฮ้ย
แจกไอ้สัส
เฮ้ยไอ้ลิสมึงมาตีดิไอ้แจ็คมันหดแรงเกินไอ้ที่นี่มันตาย เออแล้วเมื่อกี้มึงด่ากูเลือนด้วยไอ้ที่มันเกินไป
มึงไม่ตอบกู
กูไม่ตอบนี่คือกูเลือนเหรอแรงไป
มึงเปิดฮาคิกับใส่เกราะไอ้ใส่ผ้าคลุมดิ
ขอโทษเพื่อนลืมลืมก็พวกมึงอะเล่นฆ่ากูรัวๆเลย
มาร์ค
ไอ้พวกสามสิบบาทกูไม่ลงอะ
ลง TikTok นะ
แจ็คมึงทำทำไมวะ
กูให้มึงดัง
กูไม่อยากดังวะไม่อยากมีหน้าในโซเชียลเบื่อพวกเด็กกระโปรงเฮ้ยกูไปรับเฟซกันนะเฮ้ยก็รีตัวไงวะ เฮ้ยรีตัวแล้วแม่งเหนื่อยที่ผ่านเลยเออลิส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 ไอไอ skill devil กูอะมันร้อยห้าสิบอะมันจะได้มันมันมันคือ ulti มันมันทำอะไรได้วะ
เปิดขาไฟ
อะไรนะ
ขามึงจะเป็นไฟ
อู้ แล้วใครฆ่าเนี่ยแจ็คมันทำทำไม What's up man You okay เฮ้ยมังกรกิงกองนี่มึงไปไกลดิอุ้ยมันเกะกะ มึงช่วยกูฟาร์มไม่ใช่กิงกอง เอ้า ทำไมมึงเลื้อนจังวะ
เด็กช่างเล่นบล็อก
อาริสกูถามว่าทำไมมึงเลื้อนจังวะ
เพื่อเด็กช่างมาเล่น Blox Fruits เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ไม่ใช่แล้วโอ้
มึงไม่ ไอ้แจ๊คมึงทำทำไมอ่ะ ทำไร เฮ้ยมึงบ้าเปล่า มึงทำเพื่ออะไรวะ มึงมายืนมายืนตรงตีนกูมึงมายืนตรงตีนกู มึงมามามามึงมายืนนิ่งๆมา อืมอืมตบหัว ลิศลิศมึงมายืนมายืนได้เดี๋ยวมึงได้โดนกูฆ่าอืมตบหัว เฮ้ยตัวกูเฮ้ยมึงไปเลยมึงออกเกมไปเลยไม่ต้องช่วยกูแล้ว ที่มึงมาช่วยไม่ว่ามึงจะเอามันตายเลยทำไมวะ
ดูดูไอลิสมันทำกูดิ
เฮ้ย
ไอลิสมันแกล้งกูอะ
ไอ้อ้วนลิศมึงทำทำไม ถ้ากูตายนะถ้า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 ตัวละครกูตายนะ
<laughs>
แล้วมึงเอาไปทำไมสองตัว แล้วมันฆ่าตัวนึงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง เฮ้ยมึงจะเล่นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวตัวกูตายเดี๋ยวเดี๋ยวหนองกูตาย เฮ้ยไอ้แจ๊ค
กูกูพยายามแล้วมันไม่ตายอ่ะมันตายเองอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับเบบี
อ้าว ตายหมดได้ไงวะ เฮ้ยมึงเอาไปกูไปสร้างตัวทำไม
มันไปเอง
ที่มึงก็เวลตันแล้วมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ หืม เฮ้ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก็ตายเลยไอ้ควายมึงไปต่อยกันไกลๆไปที่ เดี๋ยวหนองเดี๋ยวหนองบอดกูตาย
มาร์คน้องบอทมึงต่อยอยู่อ่ะ
ไอ้ที่ก็มึงไปทำมันนะมึงจะทำมันนะช่องตัวนะเดี๋ยวกูตบ
แล้วมึงให้กูมาทำอะไรอ่ะ
เอ้ามึงก็ไปเป็นไหนก็ได้ไปต่อสู้กันไกลตีนกู
แล้วเราก็เอาลง TikTok ได้ปะ
กูบอกว่าอะไร ไม่อนุญาต
แล้วจะอนุญาตทำต้องทำยังไง
มึงต้องพากูไปสองร้อย
กูเห็นมึงแบบแล้ว อนาจใจกูซื้อคูณสองให้มา
มึงพูดว่าไงนะ
กูเห็นแล้วมึงแบบมึงหล่อมากเลยเดี๋ยวกูซื้อคูณสองให้
สามสิบล้านเนี่ยเอากูไม่ลงฟังกูสามสิบล้านเนี่ยเอากูไม่ลง
แบบสิน้อง
เออไม่เอาไม่ได้ โอเคอันนี้ใช่หรอ
อืมกูซื้อให้ละเอาไปซะ กูเห็นแล้วกูอนาจใจ
ไม่ มึงพูดว่าไงนะพูดดีๆพูด
ไอ้ เนี่ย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 มึงดูมึงดูเนี่ย เห็นไหมมาร์คเวลมึงขึ้นไวไหม
ไว
ขอบคุณกูยังนั่นน่ะ
ขอบคุณครับแจ็ค
อ่ะลง TikTok ได้ยัง จะสองร้อยแล้วเนี่ย
ครับผมลงเลยครับ
<laughs> เนี่ยมีอะไรจะบอก เอฟ ซี ไหม
ฟังกูนะ
เออ
สามสิบล้านเอากูไม่ลง เอาแล้วมึงฆ่าทำไม
<laughs> ก็มึงบอกว่าสามสิบล้านแล้วไม่รู้
แต่มันเรื่องจริงไหมมึงลองตบกูดิ เออเออมึงทำอะไรได้ไหม
ไม่ได้
เออแค่นั้นแหละสามสิบล้านกูไม่ลงแล้วมึงดูกูพูดมากพูดมากพูดมาก
มาร์คมานี่มานี่
สองร้อยแล้วสองร้อยแล้วก็อื่นแล้วไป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 
เฮ้ย ไม่มาร์คมาพูดปิดคลิปก่อน
สองร้อยยี่สิบห้าไปเกาะอื่น
พูดพูดปิดคลิป
อะไรนะ
แล้วมีอะไรจะบอก เอฟ ซี ไหม
เอฟ ซี อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ เอฟ ซี กู
แล้วเด็กช่างทำไมถึงมาเล่น Blox Fruits
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะพวกมึงสองตัวนี่แหละเล่นกันอยู่นั่นแหละ มึงก็ชวนกูด้วย มาร์คเล่นเปล่ามาร์คไหนมึงบอกมึงจะเล่นไงกูก็แบบ เล่นก็ได้วะ เหี้ยกูเล่นไปเล่นมาติด
ติดหี
มึงมึงเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยกูไม่ตลกนะเนี่ยติดติดเกมเนี้ยจริงๆเลย